เจริญพรเจริญธรรมบุญรักษา พอดีดูใน YouTube <coughs> ก็เห็นลงเรื่อง ฝ่ายหนึ่งก็ พระไม่ได้บวชมาเพื่อสวดมนต์ การสวดมนต์ ก็ไม่มีความจำเป็นอะไรอีกฝ่ายหนึ่งก็ มาค้าน การสวดมนต์ เป็นสิ่งที่ ต้องมีต้องทำ สำหรับพุทธบริษัทสี่ <coughs> อาตมาก็ขอแสดงความคิดเห็น อันนี้เขาแสดงความเห็นเป็นการส่วนตัว ก็คือว่า มันก็มีในอดีตกาลนะ สมัยก่อนก็มีแต่ ทำสมาธิจิตตั้งมั่นนั่งสมาธิเดินจงกรมอย่างเงี้ย ข้อที่หนึ่งนะสองก็คือ ฟังธรรม สาม สนทนาธรรม สนทนาธรรมถามตอบ ปัญหาธรรมสี่ก็คือตีปริศนาธรรม ปริศนาธรรมที่ทิ้งไว้ สั้นๆง่ายๆก็ตีให้แตก มีแค่สี่ข้อนี้เอง อันนั้นในในสมัยก่อนยังไม่มีพระไตรปิฎกยังไม่มีโรงเรียนปริยัตินะ การฟังธรรมก็ อาศัยการจดจำบันทึก แล้วก็พูดต่อกันมาปากต่อปาก แต่ที่นี้เมื่อ <coughs> พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้แล้วแม้กระทั่งพระอรหันต์ในช่วงแรกๆก็ยังไม่มีพระวินัย แต่ช่วงหลังมาก็มีพระวินัยเพราะมีพระทำผิดก็ มี มีผู้มาว่ากล่าว มารายงานพระเจ้า พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงเห็นควร ท่านก็จึงได้วางรากฐานของพระศาสนาให้มีพระวินัยขึ้นมาพระวินัยก็คือคำสั่งพระธรรมคำสอน ส่วนการสวดมนต์เจริญพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ย หรือบทสวดต่างๆ แล้วที่เรารู้มาบางทีก็อาจจะมีมาในสมัยพุทธกาล ในบางบท บางบทก็มาในช่วงหลังๆมา สิ่งเหล่านี้ก็ สำหรับผู้ที่ เน้นการสวดมนต์ไหว้พระหรือผู้ที่ไม่เน้นการสวดมนต์ไหว้พระ ทั้งสองฝ่ายนี้ก็ไม่มีใครผิดเลย แต่ผู้ที่ไม่เน้นสวดมนต์ไหว้พระก็เน้นไปทางการเจริญสติ <coughs> สมาธิปัญญา เจริญสมถกรรมฐานนั่งสมาธิเดินจงกรม จิตสงบก็พิจารณา ขันธ์ห้าเห็นความไม่เที่ยงเป็นอนัตตา หรือรู้เท่าทันภาษาลมกระทบเมื่อตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นสัมผัสรสเปรี้ยวหวานมันเค็มกายสัมผัสเย็นร้อนแข็งใจสัมผัสธรรมารมณ์ รู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้รู้ถอดรู้ถอนรู้ปล่อยรู้วางรู้ว่างรู้หยุดรู้นิ่งรู้เย็นรู้สงบ รู้เห็นตามเป็นจริง ก็มีแต่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นก็ย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา ตาเห็นรูปก็เกิดดับหูได้ยินเสียงก็เกิดดับจมูกดมกลิ่นก็เกิดดับลิ้นลิ้นสัมผัสรสเปรี้ยวหวานมันเค็มมันเกิดดับกายสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งก็เกิดดับใจสัมผัสธรรมอารมณ์ก็เกิดดับ ตาเห็นรูปก็อนัตตาหูได้ยินเสียงก็อนัตตาจมูกดมกลิ่นก็อนัตตาลิ้นสัมผัสรสเปรี้ยวหวานมันเค็มก็อนัตตา กายสัมผัสเอ้ย ลิ้นสัมผัสธรรม รสเปรี้ยวหวานมันเค็มก็อนัตตากายสัมผัสเย็นร้อนแข็งก็อนัตตาใจสัมผัสธรรมอารมณ์ก็อนัตตาไม่ใช่เราของเราตัวเรา ก็สามารถที่รู้แจ้งแทงตลอดในรูปในนามในธาตุในขันธ์แม้กระทั่งรูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขารอนัตตาวิญญาณอนัตตา ขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตาไม่ใช่เราของเราตัวเรา ก็สามารถที่จะรู้แจ้งธรรมเห็นธรรมบรรลุธรรมได้เหมือนกัน ส่วนผู้ที่สวดมนต์ไหว้พระ ก็เป็นการเจริญสติในการสวด เนี่ยเราสวดอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธให้เรามีสติอยู่กับเสียง ฟังเสียงสวดแล้วมีสติอยู่กับเสียงอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโรกวิทูนุตตโรปริสธรรมสารถิสทาเทวสันมุตวติถ้ายิ่งสวดแปลเราก็จะได้ความหมาย เพราะนั้นการการที่เราจะบรรลุธรรมมีห้าอย่างหนึ่ง หนึ่งฟังธรรมสองสาธยายธรรม สามแสดงธรรมสี่พิจารณาธรรมห้าทำเพียร ทุกสิ่งทุกอย่างยังไงก็แล้วแต่ถ้าทำไปแล้วเพื่อเป็นการทำให้กิเลสความโลภความโกรธความหลงมันวางจางคลายไปเป็นไปเพื่อสิ้นอาสวะกิเลสเป็นไปเพื่อสิ้นอุปทานหลงว่ามีเรา จะรู้แจ้งในอนิจจังทุกขังจนแจ้งในอนัตตาว่าไม่ใช่เราของเราตัวเรา ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกถือว่าเป็นสิ่งที่ ดีหมดใช่หมด ดังนั้นจริตธรรมของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันพระแต่ละรูปเหมือนกัน ก็ขอสรุปว่าไม่มีใครผิดใครถูกเอาแต่จริตธรรมของแต่ละรูปแต่ละนามเจริญพรเจริญธรรมรักษาหลวงพ่อและเราพุทธจิตธรรมญาณเอาจุดจอจุดเชตวันเอวังก็มีแต่ประการราชนีแล้ว